เกิดเหตุผู้โดยสารชายแซ่เจิ้งใช้มีดแทงตำรวจรถไฟบนรถไฟด่วนจื้อเฉียงขบวนที่ 192 และต่อมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ส่วนนายเจิ้งถูกผู้โดยสารช่วยกันรวบตัวไว้ได้
一直到今天早上7点35分左右，病人的血压、心跳又停止，所以又开始急救，一直到8点10分才宣布急救无效。
เหตุเกิดเมื่อคืนวันที่ 3 กรกฎาคม ชายวัย 54 ปีผู้นี้ซึ่งขึ้นรถจากสถานีไถหนานไม่ได้ซื้อตั๋วปฏิเสธจ่ายค่าโดยสารเอะอะโวยวายตำรวจรถไฟจึงเข้าไประงับเหตุ
临时接获通知，我们就派一个人上去，当时也没有告知我们那个状况。那歹徒是临时从他的背包里面、腰包啊拿出利刃。
ตำรวจที่เสียชีวิตครั้งนี้อายุเพียง 25 ปี เป็นบุตรชายคนเดียวของครอบครัว พ่อแม่วัยชรายอมรับไม่ได้ เรียกร้องขอความเป็นธรรม ขณะที่ภรรยาและบุตรของคนร้ายคุกเข่าร้องไห้ขอโทษ สันนิษฐานว่าคนร้ายป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
伊讲伊知影足久无食，啊伊这摆因为彼个经济压力重哦，啊足久无食，啊病啊举起来。
กรมตำรวจรถไฟแถลงว่าจะทบทวนกำลังพลที่ออกปฏิบัติหน้าที่ ในอนาคตจะให้เจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติหน้าที่ครั้งละ2 นายด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับล่างเผยต้องระงับเหตุขัดแย้งบ่อยวอนให้เพิ่มอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัย อิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำส่งผลให้เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมภาคใต้ของไต้หวันเกิดพายุฝนกระหน่ำรุนแรงไถหนานไฟฟ้าดับ 2,400 ครัวเรือน
彼发生怎飞起来，吼，飞起来，彼风大怎卷起来啊？卷起来怎飞对遐去啊？
ที่เขตฉีจินนครเกาสงฝนตกหนักตั้งแต่เช้ามืดของวันที่ 3 ประกอบกับช่วงน้ำทะเลหนุนสูงทำให้เกิดน้ำท่วมที่ถนนโบราณฉีจินอย่างดีที่ท่วมเพียงไม่กี่เซนติเมตรแต่เขตตงกังเมืองผิงตงคลื่นทะเลซัดเข้าใส่ท่าเรือทำให้ห้องพักผู้โดยสารที่ท่าเรือและตลาดสดบริเวณใกล้เคียงมีน้ำท่วมขัง
伤譀啦，伤譀啊！建栋当初做彼围墙栋拢无爱。
阮来的时阵已经破甲乱七八糟啊，所以阮来整理，拢整理啊，拢已经拢装好啊。啊，彼块阮共搬起去啊，啊无这拢扫来伫遮。
เนื่องจากทะเลมีคลื่นลมแรงเรือโดยสารประกาศหยุดเดินเรือตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 14 กรกฎาคม
排了好久，我们10点开始排，排到最后一班。
被那个浪比较大溅起来，啊，我们站一排，啊，刚好都被喷到衣服跟脸。
กรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันประกาศเตือนว่าวันที่ 4 กรกฎาคมนี้จะยังคงมีฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงใน 5 เมืองทางภาคใต้ได้แก่เขตเจียอี้นครไถหนานนครเกาสงเมืองเจียอี้และเมืองผิงตงขอให้ประชาชนต้องระมัดระวังและเตรียมรับมือ การระบาดของโรคไข้เลือดออกยังทวีความรุนแรง วันที่ 3 กรกฎาคมที่นครไถหนานมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น 1 คน และเกาสงเพิ่มขึ้นอีก 2 คน แม้มีการระดมเจ้าหน้าที่ออกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ แต่ประสิทธิภาพของยาลดลงเพราะถูกฝนที่ตกลงมาชะล้าง สันนิษฐานว่าเป็นการติดเชื้อภายในกลุ่มของผู้ป่วยที่ไถหนาน
那是不是和台南的第二型虽然同一个型别，但是是不是有相关性？那还得靠中央他们把这个基因做一个定序，确认是不是同一个来源之后才能够确定。
นครเกาสงประกาศในช่วงบ่ายวันที่ 3 นี้ว่าพบผู้ป่วยไข้เลือดออกรายใหม่เพิ่มอีก 2 ราย อาศัยอยู่ที่เขตซานหมินและจัวอิง ผลการตรวจเลือดพบทั้งคู่ติดเชื้อชนิดที่ 4 คาดการระบาดขยายวงกว้างออกไปถึงเขตซานหมินและจัวอิงแล้ว ส่วนที่นครไถหนานนั้นพบผู้ป่วยรายที่ 4 เป็นผู้ป่วยที่อายุน้อยที่สุดในปีนี้คือ 2 ขวบเท่านั้น
会，但是我会小心。我比如说我会穿长袖或长裤，我就比较会穿，不会穿短袖短裤来这样。
但是阮毋管阮的市场，阮的摊商内底吼，也毋捌发生过咧，无一个摊商有发生过这个病咧。啊，逐个拢讲这遮，阮嘛感觉足奇怪。啊，又结果毋是拢阮遮在地的里面。
เนื่องจากไถหนานกับเกาสงมีหลายพื้นที่เชื่อมต่อกัน เจ้าหน้าที่ด้านการป้องกันโรคของทั้งสองเมืองจะร่วมมือกันเพื่อไม่ให้เกิดช่องโหว่ของการป้องกันโรคระบาดและหวังสกัดกั้นการระบาดของโรคไม่ให้ขยายวงกว้างออกไปอีก